ป่ะครับ วันนี้ก็ปามาเอามิ้นให้มันนะครับ ปะฮังมิ้นอยู่ฮังครับ ป่านี่ยังฮกอะ ฮกมากเลยดู มีแต่เก๊าหนามเก๊าหยังบ่ฮู้ครับ เราจะเข้าจะได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เซาะหาตางออกไปตางนอกพุ้นก่อนนะ ฮังมิ้นก็อยู่ฝั่งลายพุ้นนะครับ เป็นน้ำ ตางลุ่มก็เป็นน้ำฮะ จัดการกับหนามมันนี่เนาะ บ่มีตางไปนะครับ ว้าย หนาม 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 ไหนบุญนะครับ ฮังอย่างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปผ่อกันว่ามีหัวอ่อน มีหัวหนาม มันมีอย่างมันก่อ มาครับ ข้ามมาได้ละ มาผ่อกันครับ ว่ามิ้นกาผึ้งครับ ฮังนี้ นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ ฮังโคตรจะใหญ่เลยนะครับ เกิดมากำลังเกยหันนี่ กำลังมาปะนี่ครับ ว่าฮังมิ้นฮังใหญ่ขนาดนี้นะ แถวบ้านผมฮังบ่จะใหญ่จะอี้นี่ นี่ครับ ผ่อตังข้างกัน ผ่อดีๆ กันเนาะ ดู ผ่อฮังจริง หัวหนามน่าจะเป็นโลพุ้นนะครับ มา เดี๋ยวขอเตรียมตั๋วกัน มาครับ จุดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอ้ดู ตะกี้บ่ตันไหนเลยครับ มันลงมาแล้วครับ เอา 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 ไป โอ้ กล้องเลยเนี่ย เอา หายไปไหนฮะ ตกนะครับ โอ้ เอาฟันขึ้นไปไล่มันกันครับ เอาไฟขึ้นไปไล่มันกันครับ นี่ครับ ไปแหย่เขากันครับ โอ้ ครับ ฮังอย่างใหญ่ครับ จะมีตั๋วอ่อนมันก่อแหละ ฮังแก่ก็เหลืองเอาฮังอะ เนาะ แต่หัวน้ำนี่อย่างใหญ่ครับ ใหญ่มากเลยครับ หัวน้ำนี่ โอ้ มีอยู่ครับ ตั๋วอ่อนครับ หันตั๋วอ่อนอยู่ ปอมีอยู่ เดี๋ยวขอจัดก๋านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาผ่อด้วยกั๋นทีเดียว นะครับ ขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่ครับ หัวน้ำครับ หัวน้ำใหญ่ๆ ครับ ตั๋วอ่อนก็มีนักอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาลงไปผ่อกั๋นตังลุ่มดีกว่าเนาะ มาครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ หัวน้ำครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ฮังก็ได้อยู่นะครับ ฮังนี่บ่ต่ำกว่า 300 ครับ มาครับ มาผ่อกั๋นเต็มๆ เลย จะได้ฮังเนี่ย แม่ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สุดยอดแล้วครับ ฮังนี้ หัวน้ำใหญ่ตี้สุดละ ตั้งแต่ตี้เกยปะมานี่ครับ